สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านยามเย็นค่ะ ให้ดูความน่ารักของเจ้าลูกชายนะคะ ดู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  ดูดูมือเขาดูมือเขา กวักแป๊บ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  ตอนนี้กำลังนอนอยู่นะคะ นอนอยู่แม่ก็เลยแอบถ่าย บางบางครั้งก็มีเหลือบมีเหลือบตาขึ้นมองแม่มั่ง เออดูดูดู <laughs> ตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้ว เห็นเขาเอ็นดูเขาค่ะ ก็เลยส่งความน่ารักของเขามาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็น ตื่นหรือยังครับ อืม ไม่รู้ฝันหรือเปล่า ทำปากป๊อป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 นะคะ นอนเก่งค่ะ เป็นแมวที่นอนเก่งสำหรับบุญช่วย แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว เอ่อ แม่กิ่งเก็บภาพของเมื่อคืน เมื่อคืนให้ดูนะคะ สำหรับสตูล มีภาพของเมื่อคืนให้ดูหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราดูเสร็จแล้วเราค่อยไปดูเด็กๆในบ้านกันต่อเลยนะคะ นอนคู่กับใครนอนคู่กับทองพูน ตอนนี้บุญช่วยท่านอนแต่ละท่าของเขา ดูนะคะ ลูกสาวนอน แม่นอนเอาหัวไว้ตรงนี้ ลูกสาวนอนอยู่บนนี้ ส่วนมุมนี้เป็นนำพานอน โอ้ยเนาะลูกบ้านนี้ คนหนึ่งนอนข้างตัว คนนอนนอนบนหัวนะคะ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนนอนบนหัวแม่ แล้วก็มาดูความน่ารักของเด็กๆในบ้านเหมือนเดิมนะคะ ความน่ารักตะมุตะมิเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือ เอ่อมีความสนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเหมือนเดิมค่ะ ที่แน่ๆคือตอนนี้คือฉาก วันนี้แม่จัดฉากใหม่ <laughs> จัดฉากจัดมุมใหม่ เออ เห็นคันเห็นคนข้างหน้าด้วย เห็นคนข้างหลังด้วย ดูนะคะ ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันมาเล่น มาเล่น เอ่อ ลู่วิ่งบ้างนะคะ มาเล่นลู่วิ่งบ้าง บางคนก็เล่นนาน บางคนก็เล่นเย็บๆค่ะ จะเห็นหน้าเดิมๆเนี่ยค่ะ หน้าเดิมๆที่เล่นประจำประจำเนาะ คนที่ไม่เล่นก็คือยังไม่เล่นนะคะ ดูเขาดูเขา อันนี้คือทองทองอุไรนะคะ อันนี้คือทองอุไร สาวน้อยอ้อนแอน สายฝนอยากเล่นบ้างนะคะ สายฝนอยากเล่นบ้าง พอคนหนึ่งลง คนหนึ่งก็ขึ้นมาแทนกันเลยนะคะ คนที่นั่งอยู่ก็จะเป็นเอ่อ ทอง ทองหยิบนะคะทองหยิบ ฉากหลังจะเป็นทองหยิบนั่งแต่งตัว ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะว่า เออเขามีความน่ารักกันยังไงบ้างในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ เออคนหนึ่งจะเล่นคนหนึ่งก็จะแกล้งกันโอ้ยเนาะ ฮะ แล้วมาแกล้งเขาน่ะแล้วจะเล่นไหมน่ะ ฮะ สองพี่น้องแกล้งกันนะคะ สตูน <laughs> สตูนนอนได้แต่แหงนมองเขานะคะได้แต่แหงนมองเขาเล่น แม่จับขึ้นแม่จับขึ้นก็ไม่ยอมเล่นนะคะสตูนอ่าทองอินวิ่งมาเล่นต่อ พอใส่น้ำลงทองอินมาต่อเลยนะคะ ขายาวกระดกกระดกกันนะคะ พวกเด็กๆวัยรุ่นของเราทั้งหลาย ของหลังบ้านหลังบ้านก็มีเล่นอยู่นะคะแต่ว่าเล่นกันไม่เยอะตัวหลังบ้านที่แน่ๆที่เห็นคือทองสร้อย ทองสร้อยกับเอ่อหลุยค่ะสองคน อืมอืมแกล้งกันตอนนี้กำลังคึกกันนะคะกำลังคึกก็เลยจะเห็นคนนึงวิ่งลงคนนึงวิ่งขึ้นคนนึงวิ่งลงคนนึงวิ่งขึ้นอยู่แบบนี้ค่ะ กำลังสนุกสนานคึกคักคึกคักกันอยู่ สาวน้อยหนุ่มน้อยไฮเปอร์ของเราทั้งหลายค่ะ หน้าจิ้มลิ้มนี่คือใครทองมั่นนะคะที่อยู่เก้าอี้เขียว ที่จ้องหน้าอยู่นี่ส่วนข้างหลัง เออ อันนี้ใครอันนี้ทองไพลินนะคะทองไพลินอยากเล่นบ้าง ก่อนหน้านั้นเป็นทองอุไรเนาะอันนี้ทองไพลิน ถ้ากับสามพี่น้องเขาว่าทองอินทองไพลินทองอุไร สามพี่น้องเล่นกันหมดเลยนะคะเล่นกันหมดเลย ลายวัวรุ่นเล็กของเรา แล้วก็ลายเสือด้วยค่ะลายเสือด้วยลายเสือรุ่นเล็ก ส่วนลูกสาว <laughs> ลูกสาวสตูลนะคะ เอาแต่นอนนางดูท่านอนเอโรบิกของนาง เออ ดูทองไพลิน ดูทองไพลินเล่น เล่นไปนะคะ แล้วก็ดูท่าลูกสาวสตูลของเรา ไม่ยอมเล่นเอาแต่นอน นอนบิดอยู่นั่นนะคะ อ่ะแม่อย่ากวนหนู หนูตะนอน ตุนตูนง่วงนอนแม่ ดูนะคะ นอนท่าบิด นอนขนฟูท่าบิดอยู่เนี่ยค่ะ ลูกสาว อ่ะ กลับมาเล่นต่อ กลับมาเล่นต่อ วนไปวนมาอยู่แบบนี้ค่ะ ความน่ารักของเด็กๆบ้านเรา สนุกคึกคัก คึกคืนกันค่ะ เวลาที่เขาเล่นมันก็จะมีเสียงดังเนาะ แต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ ยังได้อยู่ไม่ถึงกระดังมาก คลิปนี้แม่กิ่งก็จะส่งแต่ความน่ารักของลูกๆให้ดูเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือน่ารักทุกวัน เริ่มเล่นกันมากขึ้นทุกวันค่ะ สำหรับลู่วิ่งเนาะ เริ่มเรียนรู้กันมากขึ้น บ้านเราก็มีอยู่มุมแค่นี้ค่ะ ไม่มีมุมอื่นนอกจากมุมลูกๆเล่น อาจจะเห็นภาพคล้ายๆกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขาก็จะมีความสนุกสนานให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นค่ะ ไม่สน สตูลบอกหนูไม่สนใครจะเล่นก็เล่นไปหนูจะนอนอย่างเดียว <laughs> เอ็นดูนางนะคะ เอ็นดูลูกสาว กลางคืน กลางคืนก็นอน นอนอยู่บนหัวแม่สตูล อันนี้แม่กิ่งให้บุญช่วย ให้บุญช่วยไปนั่งเล่นบ้างนะคะ แต่เขายังไม่เล่นนะคะสำหรับบุญช่วย อ่ะทองหยดอยากเล่นบ้าง อ่ะพี่ทองหยิบดูหนูไว้นะพี่ทองหยิบ พี่ทองหยิบมาเล่นนะ พี่ทองหยิบจะได้ลดพุงนะ อ่ะโชว์หน่อยลูก เร็วๆ ทองหยดโชว์หน่อย โชว์หน่อย ทองหยดลูกสาวแม่นาอีกคนนึงนะคะ แค่นั้นพอ <laughs> แวบแวบแวบส่วนมากจะอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะเล่นกันแบบนี้แหละ บางทีเล่นเล่นกันอยู่ก็วิ่งมากระโดดขึ้น แล้วก็เล่นแวบแวบแล้วก็ไป ตื่นแล้วลูกสาวเออตื่นตื่นมาก็มาแต่งตัวนะคะ พอตื่นมาสิ่งที่นางทำก็คือแต่งตัวอันดับแรก จอบใครดูเขาจอบดูเขาจอบ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ